ท่านจะได้ คาดว่าจะมาเปิดตรงนี้ก็ยังหาสถานที่ที่เหมาะสมอยู่
สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 พัฒนาแหล่งน้ำบาดาลและการส่งน้ำระยะไกลขนาดใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำวิกฤตภัยแล้งอำเภอศรีสมเด็จ ที่บริเวณจุดก่อสร้างการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลและการส่งน้ำระยะไกลขนาดใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำวิกฤตภัยแล้ง หน้าที่ว่าการอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด นายสิทธิศักดิ์มั่นอยู่ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 อุบลราชธานี ได้มอบหมายให้นายสุรศักดิ์สอนแก้ว ผู้อำนวยการส่วนแผนงานสำนักพัฒนาทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 อุบลราชธานี ลงพื้นที่ติดตามโครงการศึกษาการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล และการส่งน้ำระยะไกลขนาดใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำวิกฤตภัยแล้ง ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งโครงการอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างทั้งระบบ นายสุรศักดิ์สอนแก้ว ผู้อำนวยการส่วนแผนงานสำนักพัฒนาทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 อุบลราชธานีกล่าวว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 อุบลราชธานี ดำเนินโครงการศึกษาพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลและการส่งน้ำระยะไกลขนาดใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ วิกฤตภัยแล้ง ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ตามนโยบายพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี โดยมีการศึกษาการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลและการส่งน้ำระยะไกลขนาดใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่อย่างยั่งยืน ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อจัดหาและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลจากพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงให้กับประชาชนในตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ และพื้นที่ใกล้เคียงอีกหลายหมู่บ้าน โดยได้ดำเนินการขุดเจาะน้ำบาดาลในบริเวณวัดประชาคมวนาราม หรือวัดป่ากุง และณที่พักพระรักษาป่าประชาศรีอินทราวิไล อำเภอศรีสมเด็จจำนวน 2 แห่ง จนได้ปริมาณน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย และดำเนินจัดทำระบบส่งน้ำมาที่จุดหอถังรับน้ำหน้าที่ว่าการอำเภอศรีสมเด็จ และจุดหอถังรับน้ำณที่พักพระรักษาป่าประชาศรีอินทราวิไล นายสุรศักดิ์กล่าวอีกว่าได้ทำการขุดเจาะทดสอบปริมาณน้ำบาดาลทุกจุดเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างและวางระบบส่งน้ำทั้งหมด คาดว่าการดำเนินโครงการจะแล้วเสร็จในระยะเวลาอันใกล้นี้
ของเสาเข็มแล้วสามารถที่จะ รับน้ำหนักได้ ซึ่งจุดเนี้ย จะเป็น หอถังรักษาแรงดันที่ 10 เมตร สูงก็ 19 เมตรนะครับ ความจุก็อยู่ที่ 300 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็สามารถที่จะส่งน้ำไปยังโรงพยาบาลศรีสมเด็จ แล้วก็ในหมู่บ้านใกล้เคียง ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีทางแยก ซึ่ง ตัว น้ำก็ส่งจากหอถังสูงจากวัดปักกุงนะครับ ไปบ้านหนองเม็กครับ
มณฑลทหารบกที่ 27 ประกอบพิธีต้อนรับทหารใหม่ ครอบครัวและญาติทหารใหม่ รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 2 ที่สโมสรนายทหารค่ายประเสริฐสงครามจังหวัดร้อยเอ็ด นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีต้อนรับทหารใหม่ ครอบครัวและญาติทหารใหม่ รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 2 โดยมีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 รองผู้บัญชาการ เสนาธิการคณะนายทหารร่วมให้การต้อนรับ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้กล่าวพบปะทักทาย และแนะนำแนวทางการปฏิบัติ แก่น้องๆทหารใหม่ ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ครอบครัวและญาติทหารใหม่ พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ในนามผู้บัญชาการค่ายประเสริฐสงครามกล่าวว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กองทัพบกจะทำการฝึกอบรมให้กับบุตรหลานของท่าน เพื่อปรับเปลี่ยนจากพลเรือนมาเป็นชายชาติทหารอย่างเต็มภาคภูมิ ให้มีร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ ทรหด อดทน และสง่างาม อีกทั้งเข้ารับการฝึกอบรมความรู้ด้านต่างๆ เพื่อให้สามารถทำหน้าที่รับใช้ประเทศชาติได้อย่างสมบูรณ์ นโยบายการฝึกทหารใหม่ของกองทัพบกเป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยมุ่งเน้นการฝึกพื้นฐานที่จำเป็นให้กับทหารใหม่ทุกนาย ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นจะดูแลทหารใหม่เหมือนญาติคนหนึ่ง กล่าวคือน้องคนสุดท้อง การดำเนินการฝึกจะทำการฝึกจากเบาไปหาหนัก รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งในผลัดนี้ได้ลดระยะเวลาการฝึกจากเดิมฝึก 10 สัปดาห์ เหลือฝึกเพียง 6 สัปดาห์ ในระหว่างที่บุตรหลานของท่านมารับราชการในกองทัพจะได้รับสิทธิ์ต่างๆ จากทางราชการมากมาย เช่นเครื่องแต่งกาย สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น เบี้ยเลี้ยงเงินเดือน ตลอดจนสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล ส่งเสริมให้มีการศึกษาต่อ ทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ การฝึกอบรมวิชาชีพในด้านต่างๆ ตามที่ถนัดและสมัครใจ เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพได้ภายหลังปลดจากกองประจำการ สำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะสมัครสอบเข้ารับการศึกษาต่อในโรงเรียนนายสิบทหารบก โรงเรียนจ่าทหารเรือ หรือโรงเรียนจ่าทหารอากาศ กองทัพได้จัดโควต้าที่นั่งการศึกษาให้กับทหารกองประจำการ ตามสัดส่วนที่นั่งของแต่ละกองทัพ ขอให้ผู้ปกครอง ครอบครัวและญาติทหารใหม่ทุกท่าน ได้สบายใจและคลายการกังวล ผมและผู้บังคับบัญชาทุกคนทุกระดับจะดูแลเอาใจใส่บุตรหลานของท่าน เสมือนพ่อดูแลลูก พี่ดูแลน้อง เพื่อให้น้องคนสุดท้องได้อยู่อย่างอบอุ่น กินอิ่มและสุขใจต่อไป
จับฉลากเลือกใครสมัครฉัน สอบตั้งแต่วันแรกพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยฟังสอบได้เลยทหารไม่กี่วัน